นี่ครับ รถตัก รถตักนี่รุ่นใหญ่มากเลยอะ แบบฮิตาชิครับตัวนี้ ZY 310 นะครับ เอ้ย ZW นะครับ ไม่ใช่ ZY พูดผิด ZW 310 นะครับ ตัวใหญ่มากเลย น่าจะมีตาชั่งวัดน้ำหนักอยู่ที่มือตักด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะมีตัวเซ็นเซอร์ รถตักบางรถตักนะครับ จะมีเซ็นเซอร์ อย่างเป็นของแมคโครแคทนะครับ มันจะเป็นบางรุ่น ถ้าบางรุ่นมันจะมีแบบตัวตักขึ้นปุ๊บ มันจะมีชั่งน้ำหนักด้วยว่า เราจะเอากี่ตัน กี่ตัน มันจะมีชั่งวัดอยู่ในนั้น มันก็ถามว่ามันเป๊ะไหม มันก็ใกล้เคียงนะครับ เราก็ไปเทียบตาชั่งได้ นี่เราก็ให้รถตักกำลังตักหิน หินคลุกสวยมากเลยครับ หินอยู่นี่ แล้วก็เยอะมากครับ เยอะมาก นี่ก็จะเป็นรถตักมีแต่รุ่นใหญ่ๆ นะครับ รุ่นใหญ่ ตัวนั้นก็ตัวใหญ่เหมือนกัน ส่วนมากก็จะมีฮิตาชินะครับ เยอะนะครับ ฮิตาชิ 310 ก็จะมีรุ่นใหม่รุ่นเก่านะครับ เป็นงานโรงโม่ก็ต้องใช้แบบตัวใหญ่ๆ ครับ ใช้แบบตัวเล็กๆ ไม่ได้ครับ มันต้องใหญ่ๆ ใหญ่ๆ ไหม ไม่ใหญ่
ใหญ่
ใหญ่
ใหญ่ไหมน้อง ใหญ่ไหม
ใหญ่ไหมน้อง ใหญ่ไหม พี่เก่งอยู่นู่นครับ ไม่รู้ว่าน้ำหนัก ไปเลย พี่อย่าให้มันเห็นด้วยนะ ไอ้บ้านี่เดี๋ยวมันถอยมาอีก พ่อ
ตรงเหลี่ยมมันพอดีเลย
ตรงเหลี่ยมมันพอดีเลย ถ้ามันถอยมาเราก็ โอ้โห เต็มๆ รถเราเลย พอดีแล้วหรือเปล่านะ
ไม่รู้อ่ะ เห็นแกวนมาน่าจะยังไม่พอดี เกินก็เอาไปได้ ไม่เป็นไร เพราะว่าเงินจ่ายมีเหลืออยู่
อ๋อ เงินจ่ายก็มีเหลือ โอ้โห นี่ครับ ดูรถจักร แกจะเจาะ เดี๋ยวดินมันจะถล่มหรือเปล่า มันช้อนข้างล่างไม่ได้ เพราะว่าดินมันแข็งครับ นะ เห็นไหม คือมันช้อนไม่ได้เลยอะ ช้อนก็กลัวถล่มมาใส่
ถล่มแน่เนี่ยจะช้อนเนี่ย
อันตรายนะครับ เพราะว่าดินน่าจะเป็นดินแบบมันอัดกันมา หินคลุกนะครับ หินคลุก โอ้ย อีหยังติดคอเนาะ แล้วเราก็มาที่โรงโม่ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นสเตย์นะครับ สเตย์มัดคอกนะครับ อันนี้เราก็รีวิวสเตย์ไปด้วยนะครับ อย่างดีนะครับ สเตย์นี้มัดได้เท่ดีมาก รถด้อย อยู่นี่มีแต่ 360 นะคะ มีแต่ 360 ถล่มแล้ว โอ้ no แมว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 
ถล่มแล้ว ถล่มแล้ว
ถล่มแล้ว ก็เจาะไปเรื่อยๆ ครับ อยากได้ ถ้าเป็นบ้านผมอยู่แถวๆ นี้นะ ผมจะเอาไอ้หินแบบเศษๆ แบบ
นั่นแหละ
แบบหินที่เขาไม่เอาแล้วอะ พูดง่ายๆ
ถมหน้าบ้าน
แล้วไปถมบ้านเจ้าของเนี่ย อู้ สบายเลยครับ เดี๋ยว มันต้องมีแหละ โรงโม่เราก็มีแหละ แต่เราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย เดี๋ยวไปหาซื้อตามโรงโม่แถวบ้านดีกว่า
สุรินทร์เนี่ย มีแต่สุรินทร์
บุรีรัมย์ก็มี
อยู่ มีอยู่บุรีรัมย์
มี เขาเรียกหินใต้สายพาน เอ้ย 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 บักหมอนี่แม่
อย่านะเว้ย
อย่าทำแบบนี้ไม่ดีนะลูกพี่ เดี๋ยวผมจะสามช่าไปเลยนะ <laughs> เน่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  ยังอีก ยังอีก เฮ้ ดีนะ
เรา ไม่ฝีมือนะเนี่ย ถอยหลังเนี่ย
ไม่ใช่
ฝีมือเขาดีอยู่
เราก็จอดเชื้อเชิญเขาด้วยแหละ
ไม่ใช่อะไรหรอก แกก็ไม่ขยับไปตั้งหน้า แกอารมณ์เสียว่า เอ้ย ไอ้นี่มันมาทีหลัง ทำไมได้ตักก่อน แกอารมณ์เสียไปแล้ว โอ้โห นี่หยอดแล้วครับ หยอดแล้วครับ ตักสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเทียบตาชั่งครับ เดี๋ยวก็เปิดแตรแล้ว ไปเลย เนี่ย ตักสุดท้ายครับ ตักสุดท้าย จะมองเห็นรถตัก
สับระเบิดเลยไหม
เบิ้ลตัดสับระเบิด นี่นี่นี่ ผมอยากได้กระบะรถเนี่ยไปเป็นรถขนขี้ยาง ผมยังไม่จบอีกนะ พี่น้องนะ ประชาชนนะ พี่น้องประชาชนนะครับทุกท่าน คือมันเป็นท้องเรือ ถ้าเป็นผมสั่งกระบะมานะ ถ้าคิดว่าจะวิ่งยางวิ่งอะไรเนี่ย ผมจะสั่งกระบะแบบนี้เลย ข้างในตีเป็นท้องเรือเลย ขึ้นแบบฝาท้าย ฝาท้ายอะ ดูไปเหมือนรถเราปกตินะ แบบเหมือนปกติเลย แต่ข้างในมันจะเป็นท้องเรือเนี่ย อุ้มอย่างเงี้ย ดีมากครับ หกล้อนี่จะต้องได้ก่อนแน่นอนเลย อีพุพุทั้งนั้นเลยครับ รถอีพุพุ ผมไม่ได้แซงคิวนะครับ มาดูบัตรคิวได้เลยนะครับ ก็อย่าว่ากันนะ เมื่อกี้ผมไปเข้าห้องน้ำนะครับ ดื่มน้ำปัสสาวะและอุจจาระนะครับ แมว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  ก็ชีวิตรถบรรทุกนะครับ เราก็ต้องขน ไม่ว่าแต่อันไหนขนได้เราก็ขน ขอให้แต่ไม่ได้เงินนะครับ ปกติ จะเอารถผมมาแหละ แต่รถผมมัน เฮ้ย บังฝุ่น ของใครวะ ขาดวะ
สายพานโรงงานนี่แหละ
เหรอ
สายพานโรงโม่นี่แหละ
ดีนะครับ อยู่นี่ก่อนที่เราจะออกมีติดลบ 80 ด้วย ไปเลย ไม่เป็นไร ติดลบไม่เป็นไร อันนี้คือเรียกว่าตาชั่งเทียบนี่การลงทุนนะครับ ของโรงโม่
โอ้ 30 กี่ตัน น่าจะ 30 ตันแล้วมั้ง
ดู
โอ้
เท่าไหร่
52 ตันเลยช่างเอี๋ยว
พอแล้วไม่เป็นไร
เอาเท่านี้แหละ
เพราะถ้าต่างออก
51 900 อ่ะ 920 30 อ่ะ
เกินไป 400
ใช่
นิดหน่อย
เกินไปเกือบเป็นตัน เกือบเป็นตันเลยอะ
ไม่เป็นไรไหมเนี่ย
51
51 900 นะ
อ๋อ เกินไปเป็นตัน ตัน 900
52 สิ
ก็นี่ครับ มันก็เป๊ะอยู่แต่ว่ามันเป๊ะ
พอดี เราต้องลงอะค่ะช่าง น้ำหนักจะได้ไม่เกิน
ว่า
ไม่เกี่ยวหรอก
ไม่ <laughs> มันทุกระหว่างทางอะ
ไอ้ถ้ารถเราน้ำหนัก 28 ตันเนาะ ใส่ได้ 28 ตัน เราต้องบอกว่า 27 ตัน มันจะพอดี
นั่นเนี่ย เมื่อกี้ถ้าบอก 28 ก็แล้ว
ก็ผมบอกแล้ว
ตอนแรกก็บอกว่า 28 นั่นเอง
นี่ก็บังบอกว่า 29 เนาะ นี่แหละ
เลยเนี่ย
เราต้องเผื่อ
<laughs>
เผื่อไว้นิดหนึ่ง แต่ไม่เป็นไรครับ
เออตอนแต่งเมียก็เผื่อไว้เงี้ยจะได้เกินเกิน
ขาดขาดเกินเกินแล้วนั้นมันเอาไปเทไหนวะ
เอาไปเทน้ำหนัก
ฮะ
เอาไปเทน้ำหนักแล้วมันไปเทในแผ่นยาง
ใช่เหรอ
ใช่
อ๋อ
หินปูนนะไปถมแผ่นยาง ชั่งได้ทั้งสองตัว
นี่ช่างออกฝั่งนี้ อันนั้นของเขา
เออใช่ใช่มันชี้มาแล้วมันชี้มา
เออ
สอนชี้มาว่าอันนี้อย่าเหมือนแม่พี่หนิง
พี่เหน่งก็จะวิ่งหนักซ้ายนิดนึง
เออ
อะไร
เอา
อยากจะหอมแก้มใคร
คนพามา
ปลาหลงเหรอ
พาหลงที่ตอนกลับรู้จักดีเลย
ไอตอนมา เอ้ย ไม่ใช่แล้ว
ออกทางไหนออกทางไหน
ตาย โอ้โห
อ๋อแกเพิ่งได้กินข้าวเช้า
แกเลยเบอร์ไง
ระบบรวนหน่อย
อันนี้เอารถยางมาขนหินนะครับ รถผมใส่ฝาท้ายล็อกฝาทงฝาท้ายหมดเรียบร้อยแล้ว ผมก็เลยไม่ได้เอามา ถ้าผมไม่ได้ล็อกฝาท้ายเหมือนเขานะว้ายคือที่พวกผมทีมงานพวกผมที่ล็อกฝาท้าย มีล็อกฝาท้ายมีผ้ายงผ้ายางอ่ะ คือห้ามยางน้ำยางรั่วนะครับ ที่ผมยังไม่ได้วิ่งงาน อันนี้ก็ได้วิ่งแล้วเที่ยวสองเที่ยว โอ้โห แกไปอย่างเดียวดูสาดโค้งแหม
โอ้ยเนาะ
อย่างนี้รู้จักดี
เอาแล้ว เอาแล้ว
ดินหินเสมอกันแล้วนะ <laughs> พี่เหน่งไปแล้วครับ พี่เหน่งไปแบบไม่รอผมเลย
รอกันแต่พี่หลวง
แกทำเทคนิคให้เรา
รอกันแต่พี่หลวง เออ พี่หลวงทืบไปอย่างแรงแล้วตอนนี้
ตามทันไหมนี่บัง
โอ้โห ซัดโค้งซ้ายโค้งขวาไปอย่างรู้จักทางอย่างแม่นยำ
เขารู้จักทางไง เมื่อกี้เราไม่ได้มาทางนี้ เรามาอีกเส้นทางหนึ่ง เฮ้ย มันก็ทางเดียวกันแหละพี่
เขาเรียกว่าแกขับแบบ reset หินไง หินมันจะ
จะได้
อยู่ในระดับเดียว
ระดับเดียวกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อ ใช่ใช่ สูตรเขา เพราะเมื่อกี้เขาเดินลงมาดูแล้วว่าหินมันไม่เสมอ เขาเลย
ใช่ค่ะ
ปาดซ้ายปาดขวา หินมันเสมอ
ไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูที่เทหินกันต่อด้วยกัน สำหรับยังไงก็อย่าลืมชมคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เงาะเงาะ